กบมารีวิว กบไหนหรอ
สวัสดีครับทุกคนพบกับกบมารีวิวกบในเลอนะครับวันนี้เราจะไปเจอเพื่อนฟินกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำอะไรกันบ้างวันนี้ สวัสดีครับวันนี้เราก็เจอเพื่อนฟินแล้วนะฮะนี่ เป็นไงบ้างครับไม่เจอกันนาน
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงคิดถึงวันนี้นะคะ เราจะมาแบบพาไปชิม พาไปเที่ยว แล้วก็พาไปคาเฟ่กรุบๆกันนะคะ
ครับทุกคนเราก็เริ่มต้นจากสถานีใต้ดินสนามชัยนะครับแล้วไปยังไงต่อเดินตามนะฮะพาเดินตามไปซอกข้างมิวเซียมสยามแล้วก็เดินตรงมาท้ายซอยแล้วเลี้ยวขวาครับ เมื่อเจอสามแยกนะครับตรงวังจักรพงศ์ให้เลี้ยวขวาไปนะครับแล้วก็ข้ามทางม้าลายตรงนู้นนะครับทุกคนตามมาเลย เดี๋ยวจะให้วันนี้จะให้เพื่อนสาวทำแคมเปญเดินข้ามเดินข้ามทางม้าลายยั่วๆนะจ๊ะ อ่ะเพื่อนดูรถนะซ้ายขวาไปเลย ดูรถก่อน <laughs> โอเคอะแคมเปญนี้ขอยั่วๆนะจ๊ะ แล้วก็ต้องทำ
ยั่วตรงมอไซค์นี่แหละ
เออ <laughs> เราต้องดูมอเตอร์ไซค์ดีๆนะจุดๆนี้ แล้วก็ดูตุตำรวจด้วยนะคะ อ่ะไปฟินไปเออเออเออตามฟินมานะคะวันนี้สดใสสภาพกูโดนตกตุกใส่จ้ะ <laughs> นี่แล้วก็เดิน ใช่ อันนี้ ตรงนี้เลยนะคะอยู่ตรงปากซอยเลย ให้ดูนี่ก่อนเมนูเมนูอาหาร confirm ว่าราคาราคาดีนี่ ราคาเมนูอาหารดี โอเคครับตอนนี้เรามาถึงร้านกันแล้วเนาะก็ เพื่อนก็สร้อยคอสวยคอจากร้านไหนคะจากร้านไหนคะ
จากร้านกบชายค่ะ
ร้านด้วยกบชายใน Shopee ถูกไหมเออ
The กบชาย in Shopee
คือร้านสวยตอนนี้เราก็มาถึงร้านกันเรียบร้อยแล้วต้องบอกก่อนว่าเนาะอาหารร้านนี้ไม่แพงเห็นเมนูข้างหน้าที่กบให้ดูแล้วเนาะ
ใช่ ราคาไม่ถึงร้อยค่ะจับต้องได
ราคา ราคาไม่ถึงร้อยแล้วก็กินได้เลยคือกินอิ่มอะแล้วอร่อยด้วย
้
confirm ว่าอร่อยคือจริงๆเคยมาทานครั้งหนึ่งกับส้มโอ
อ่าฮะ
วันนี้ก็เลยมาซ้ำแล้วก็เคยขอมาทำคลิปรีวิวนิดนึงนะฮะตรงนี้
โอเคได้
ได้ส่วนวันนี้เราจะมีอะไรกินมันรออาหารมาเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวทุกคนดู
เดี๋ยวเราจะมารีวิว
ใช่เพราะว่าวันนี้มา กับฟินทั้งทีเราก็จะแบบมารีวิวนะฮะเดี๋ยวเจอกัน
how to
ก็นะฮะฟินเพื่ออาหารมาแล้วเนาะ
แอบแอบชิมไปนิดนึง
ก็ แอบชิมนิดนึงอาชิมอันไหนอร่อยอร่อยว่าไปแต่อาหารร้านนี้อร่อยทุกอย่างจริงๆ confirm
ส้มตำแซ่บมาก
ให้ดูโกให้ดูอาหารก่อนนี่
น้ำตาจะไหล
ส้มตำอร่อยเขียวหวานไข่เจียวอาหารง่ายๆนะฮะแต่ว่าอร่อยทุกอย่าง นี่เอา
เหมือนแม่ทำให้กินที่บ้าน
เออฝีมือแม่
หกนิ้วตำตำอย่างนี้เลย
เออ
<laughs> ตำอย่างนี้เลย
ตำแซ่บตำตำน่ากลัวมากตำน่ากลัวมากอันนั้นตำอะไรคะ
ตำแตงค่ะ
อร่อยไหม
อืมดี
ปลาร้านัวมากไข่เจียวก็ดีบอกเลยว่า
ดีมาก
อาหารดีทุกอย่าง อันนี้เหลืออะไรอย่างหนึ่งวะ
ไม่ไม่ไม่โฟกัสที่พุงเนาะ
เอออันนี้เหลืออย่างหนึ่งวะเหลือหมูทอดกระเทียมเนาะ
เหลือหมูทอดกระเทียม
ซึ่งจะบอกขอแอบไปกินก่อนแต่ว่าเราจะมารีวิวว่าอะไรอร่อยยังไงบ้างเนาะซึ่งอาหารอร่อยทุกอย่างเลย confirm คืออาหารมื้อนี้นะคะ ต้มปลากะเพราอาหารง่ายๆเนาะ
ไข่เจียวแอบแหว่งอ่ะ
เพราะว่าเรากินไปแล้วแต่ก็อร่อย อ่ะคุณฟินอาหารลองทานว่าเป็นไงบ้างฮะ
อาหารรสชาติดีค่ะ
รสชาติที่อร่อยใช่ไหม
แม่ทำให้กินที่บ้าน
ฟิลแม่ทำให้กินที่บ้านใช่ไหม
ใช่
อ่ากินโชว์สักคำสิคะเออจริตการกินข้าวของสาวออสซี่ค่ะ
อื้อหือ
เออเอออร่อยจริง
อร่อยไปเลยค่ะ
ครับก็จบไปแล้วการรีวิวของกินอาหารง่ายๆของร้านนี้นะครับอาหารไทยทั่วไปแหละแต่รสชาติดีแล้วก็อร่อยนะครับแวะไปทานกันได้ที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับร้านก็หาได้ง่ายนะครับผมบรรยากาศดีแล้วก็ชิลๆด้วยยังไงขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กบมารีวิวด้วยนะครับ The กบชาย ear cup ต่างหูเกาะต่างหูหนีบนะครับผม design by Korea นะครับสั่งซื้อทาง Shopee นะครับ The กบชายหรือว่า ไอ จี หรือ Facebook The กบชายครับ Bad Boy Accessory นะครับทาง Facebook แล้วก็ Shopee สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับพร้อมส่ง เรนาต้าออร่าพัทสนใจติดต่อ ไอ จี หญิงจอย
กบมารีวิว กบไหนหรอ